เอมม่ากับกวางพูดได้การล่าดอกไม้แห่งฝัน เอมม่าเด็กหญิงช่างฝัน กับกวางพูดได้ชื่อรุ้งออกเดินทางตามหาไม้แห่งฝันในป่าวิเศษ เพื่อช่วยให้ทุกคนมีความสุข บทที่1ความฝันของเอมม่า เอมม่าเด็กหญิงวัย10 ขวบอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เล็กๆ ปลายทุ่งดอกไม้หลากสีสันทุกๆ คืนก่อนนอน เอมม่าจะชอบนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง บรรยากาศยามค่ำคืนนั้นช่างเงียบสงบ แสงดาวระยิบระยับส่องประกายคล้ายดวงตาเล็กๆ นับล้านที่กำลังจ้องมองเธออยู่วันนี้ก็เช่นกัน เอมม่าเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แสงจันทร์นวลส่องกระทบใบหน้าเล็กๆของเธอทำให้ดวงตากลมโตเป็นประกาย ในค่ำคืนนั้นเอมม่ารู้สึกเหนื่อยล้าเป็นพิเศษ หลังจากวิ่งเล่นซ่อนหากับเพื่อนมาทั้งวันเธอค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงและจมดิ่งสู่ห้วงนิทราในความฝัน เอมม่าได้เดินเข้าไปในป่าลึกที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาว เธอเดินตามแสงสว่างที่ปลายทาง จนกระทั่งพบกับทุ่งดอกไม้ที่สวยงามเกินกว่าที่เธอเคยเห็น ดอกไม้แต่ละดอกมีสีสันสดใส เปล่งประกายระยิบวับราวกับอัญมณีล้ำค่า ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ เอมม่าเห็นดอกไม้สีทองอร่ามดอกหนึ่ง เปล่งแสงเจิดจ้าเป็นพิเศษดอกไม้นั้นดูเหมือนจะกระซิบเรียกชื่อของเธอ ทันใดนั้นเองกวางตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นข้างกายเอมม่า มันมีขนสีน้ำตาลอ่อนดวงตาสีดำขลับและเขาสีทองอร่าม เอมม่าไม่รู้สึกกลัวเลย กลับรู้สึกคุ้นเคยและอบอุ่นใจอย่างประหลาด สวัสดีเอมม่ากวางเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าชื่อรุ้ง ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อตามหาดอกไม้แห่งฝัน ดอกไม้ที่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุข เอมม่าเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ท่านรู้ได้อย่างไร เอมม่าถามด้วยความสงสัยรุ้งยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้ารู้ทุกอย่างเอมม่า เพราะข้าคือผู้พิทักษ์แห่งป่าแห่งฝันรุ้งอธิบาย เอมม่ามองดอกไม้สีทองร่ำด้วยความปรารถนา ข้าอยากดอกไม้แห่งฝัน ข้าอยากให้ทุกคนมีความสุข เอมม่ากล่าวอย่างตั้งใจรุ้งพยักหน้า การจะได้ดอกไม้แห่งฝันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าจะต้องผ่านบททดสอบมากมาย เจ้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันหรือไม่ เอมม่าไม่ลังเลแม้แต่น้อย เธอพยักหน้าอย่างหนักแน่น ข้าพร้อม ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดอกไม้แห่งฝันมารุ้งยิ้มอย่างพอใจดีมาก เอมม่าจงจำไว้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะสอนเจ้าหลายสิ่งหลายอย่าง จงเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ รุ้งกล่าวพร้อมกับเดินนำเอมม่าเข้าไปในป่าลึก เอมม่าเดินตามรุ้งเข้าไปในป่าลึกอย่างไม่หวาดหวั่น ต้นไม้สูงตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั่วท้องฟ้า แสงจันทร์สาดส่องลอดผ่านไม้ลงมาเป็นเงาพาดผ่านพื้นดิน เอมม่ารู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจกับสิ่งที่เธอเห็น ป่าแห่งฝันนั้นช่างแตกต่างจากป่าที่เธอเคยรู้จัก ราวกับเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ทันใดนั่นเอง เอมม่าก็สะดุ้งตื่นจากความฝัน แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องนอนของเธอ เอมม่าลุกขึ้นนั่งบนเตียง เธอรู้สึกราวกับว่าความฝันนั้นเป็นจริง เอมม่ายังคงจำทุกรายละเอียดของความฝันได้อย่างชัดเจน เธอจำทุ่งดอกไม้สีสันสดใส จำดอกไม้สีทองอร่ามและจำรุ้ง กวางผู้พิทักษ์แห่งป่าแห่งฝันได้เป็นอย่างดี ความปรารถนาที่จะตามหาดอกไม้แห่งฝันยังคงอยู่ในใจของเธอ เอมม่าตัดสินใจว่าเธอจะออกเดินทางตามหาดอกไม้แห่งฝัน เธอรู้ว่ามันอาจจะเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก แต่เธอเชื่อว่าเธอจะทำได้ เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนมีความสุข เอมม่าลุกจากเตียง อาบน้ำแต่งตัวและเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญในชีวิต เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอตลอดกาล เอมม่าเปิดประตูบ้าน และก้าวออกไปสู่โลกกว้างด้วยความหวังและความมุ่งมั่น